เมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สนามกีฬาบ้านโนนหัวช้าง ตำบลเขาสามยอด อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์กัญญาบาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ศศิวิมลสุทธิสาร รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาและพัฒนาท้องถิ่น ร่วมพิธีเปิดโครงการมหกรรมอาหาร เทศบาลเมืองเขาสามยอด ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และโครงการส่งเสริมการอนุรักษ์ประเพณี และวัฒนธรรม ซึ่งจัดโดยเทศบาลเมืองเขาสามยอด สำหรับงานนี้จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจในชุมชน พร้อมร่วมสืบสานประเพณีงานลอยกระทง และเผยแพร่วัฒนธรรมภูมิปัญญาด้านอาหาร สนับสนุนให้มีพื้นที่ในการนำเสนอคุณค่าศิลปะวัฒนธรรม รวมทั้งสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยว ได้บริโภคอาหารตามมาตรฐาน อาหารสะอาดรสชาติอร่อย ตลอดจนประชาสัมพันธ์การสร้างการรับรู้ของดีบ้านฉัน อาหารพื้นถิ่น สิบเอ็ด อำเภอ ให้เป็นที่รู้จักและนิยมมากขึ้น โดยมีคุณปรัชญาเปปตัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานพิธีเปิด โอกาสนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์กัญญาบาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ได้เกียรติร่วมเดินแบบผ้าไทยใส่สนุก ร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการ โดยชุดที่ใช้สวมใส่ในการเดินแบบเป็นชุดลำลองสตรี ตัดเย็บจากผ้าย้อมแปลงสีธรรมชาติของชาวลาเวียงบ้านป่าตาล โดยใช้เทคนิคในการต่อผ้าหลากสี สีเหลืองจากดอกดาวเรือง สีน้ำตาลแดงจากเปลือกมะพร้าวน้ำหอมผสมประดู่ สีเทาจากผลมะเกลือ และสีเหลืองเขียวจากใบหูกวาง ซึ่งออกแบบโดยนางสาวสุภาวดีภูสูง นักศึกษาสาขาวิชาศิลปกรรม คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี และตัดเย็บโดยคุณภัทรวรรณมั่นสำลิด ซึ่งเป็นชาวบ้านของชุมชนป่าตาล